โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง WereMan Channel นะครับผมกับเกม LINERangers นะครับวันนี้เราอยู่กับ ID หลักนะครับผมซึ่ง ID หลักของเราเนี่ยมีคอนเซปต์แน่นอนครับว่า เปิดตัวก่อน ได้ตัวก่อนเกียร์ทีหลัง ก็เลยไม่มีเกียร์โดนเลยครับผม ซึ่งเราจะมาเปิดกัน ต่อจาก EP ที่1นะครับ EP 1 ก็สามารถกดที่ตัว I ด้านบนขวาได้เลยครับผม ก็ EP 1 เราได้ส่งไปประมาณ 1,400 รูบี้นะครับผม EP นี้เราก็จะเอาให้หมดเลยนะ 2,500 ได้ยันเลยกล่องการันตีแรกไปเลยแล้วก็จะ เดี๋ยวค่อยเก็บใหม่เอายันการันตี2ครับรอบนี้เพราะว่าเรา ขาดเกียร์โดนแน่นอนมากๆเลยนะครับผม ไม่มีเลยมีแค่ชิ้นเดียวแต่เรนเจอร์เต็ม ID ครับผม ก็มาเปิดตัวกันก่อนนะครับไล่เกลือ ก็เกลือเหมือนเดิม มาอีกรอบ ยังไง ก็ได้รูโดไปตัวหนึ่งนะ ID หลักก็มาอีกตัวก็ได้นะเพื่อน ตั้ง40ตั้ง25ตัว มาสักตัว ก็ดีนะให้ชื่นใจหน่อยเพิ่มเรทคู่เทพมาพอดีนะครับผม ในวันนี้เราเปิดตอน4 ทุ่มนะครับ 4 ทุ่มครึ่งนะครับผม คู่เทพมาพอดี แต่ว่า เปิดไม่ออกครับผมออกโคตรยาก ยังไงเพื่อนเพิ่มเรทจริงเปล่าเพื่อน <coughs> แค่เปิดตัวก็เกลือนะครับผมส่วนเกียร์ที่ผมอยากได้เนี่ยจะเป็น หน้ากากกันแก๊สของรูโด้นะช่องกลาง ของธาตุน้ำมีม่านโลหิตนะครับผม ก็ กะจะไปใส่ให้รูโด้กับ เดนจินะครับผมมีเดนจิกับรูโด้น้ำ น่าจะเถื่อนอยู่ แล้วก็โดนแน่นอนนะครับผม ได้โดนแน่นอนกันไกลด้วยนะ เพราะว่ามีรูเดียสอยู่ โลแรก ก็เรียบร้อยตามสูตรนะครับผม มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า รอบแรก 1,400 บีมาอันเดียวรอบนี้ 2,500 บีจะมาสัก อันหรือเปล่าเพื่อน ยังไงรอบ2มาหน่อยเพื่อน5ดาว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 โอ้โหเกือบ5ดาวล้วนนะครับผม6ดาวมาอันหนึ่งนะครับผมไปเราไปเปลี่ยนตู้กันดีกว่า หมุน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  ยังไงดีเพื่อน ยังไงดี หมุนอย่างนี้ต้องมาแล้วนะเพื่อนฮัลโหล ฮัลโหล GM ฮัลโหล ฮัลโหล หมุนนานจัด ก็เราจะอยากได้ เกียร์ทุกอันเลยนะครับผมแต่อยากได้เป็นพิเศษก็คือหน้ากากแก๊สกับโดนแน่นอนนะเพราะว่า มันขาดแคลนนะครับผม มาเรากลับไปหน้าหลักหนึ่งรอบแล้วก็กลับมาใหม่นะครับผม มายกเลิกไป 2D 3D 4D แล้วก็ไปรอบที่5ขอเกียร์โดนสัก2ชิ้นไปเพื่อน เรียบร้อยเข็มขัดอมตะตามสูตร เพื่อนไป เอาไปเปิด หลังเกลือกระชายเอฟมาแล้วครับผม2ดาวทองกับ1ดาวทอง ต้องมาแล้วป่ะเพื่อนรอบนี้ยังไงดี ยังไงดียกเลิกไปยกเลิกไป แล้วก็ มาหรือเปล่า ตึ๊บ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 5ดาวมาอันแรกอันที่2ก็5ดาว อันที่3ก็5ดาว4 5ดาว6ดาวโอ้โหเรียบร้อยนะครับผมเกลือนะครับ มาตู้นี้ต่อ เปลี่ยนบ้างอัพแสงก็ดี ได้อัพแสงก็ดีเหมือนกันครับผม เรียบร้อย <coughs> เปิดแบบรวดเร็วเรามาเปลี่ยนตัวยืนกันบ้างนะ มาเป็นโคนี่ซัมเมอร์บ้างนะ ไป กระชายเอฟล้างเกลือ แล้วก็ล้างเกลืออีกสักที ขอ สีทองหน่อยเพื่อน ถ้าสีทองแล้วเราก็จะไปเปิดนะครับตามสูตรพี่แมคคอนอสของเรานะครับผม ก็ตามสูตรแกแล้ว เห็นมันเปิดได้นะแต่เราเปิดไม่ได้ แกก็เปิดไม่ได้นะเราก็เปิดไม่ได้แต่แกเปิดให้คนอื่นอ่ะออกดีเหมือนกันนะ ยังไงครับ จะครบ 3,000 บี้แล้วเพื่อนมาแค่อันเดียวจริงดิ ไปเพื่อน ไปต่อ เรียบร้อย อีกหนึ่งรอบครบ 3,000 บี้นะครับผมแล้วเราก็จะไปลุ้นกล่องการันตีแล้วเราก็จะเปิดต่อกันยาวๆแล้วเราก็จะเก็บบี้มาเปิดให้ได้การันตีที่2ครับผมรอบสุดท้ายยังไงเพื่อน ให้โดนชิ้นเดียวจริงดิเพื่อน 3,000 บี้ สวยเพื่อนไป เราไปหีบแล้วเราก็จะเปิดเลยนะครับเราไม่ต้องกดช้าไม่ต้องรีรอเรียบร้อยตึ้ง เจ็บชีสนะครับผมจังหวะนี้6ดาวครับเย็ดเคเนี่ยมาชิ้นเดียวเนี่ย 3,000 บี้อ่ะ การันตีได้6ดาวอ่ะ โอ้โห อย่างรั่วมาต่อครับอีก900บี้ ให้มันหมดไปครับผมเดี๋ยวเราเก็บใหม่ เก็บแล้วมาเปิดใหม่นะครับ เราไม่ท้อนะครับ เราเก็บมาก็คือว่า เหมือนเปิดทิ้งเปิดขว้างจริงนะเกียร์เนี่ย เน้นได้ Ranger เราได้ Ranger เลยแต่เราไม่มีเกียร์ให้เขามันก็เลยกากๆหน่อย มันเปิดทิ้งเปิดขว้างจริงๆนะ เกียร์ นี่ได้อีก100ครบพอดี อีก4รอบ คือเราทำใจไว้ระดับหนึ่งแล้วนะว่ามันจะไม่ได้ คิดไว้แล้ว ทำใจไว้แล้วว่าอาจจะไม่ได้ แต่พอได้จริงๆแม่งสึกทำใจไม่ได้ครับผม โดนกับตัว ของแบบนี้ไม่โดนกับตัวไม่รู้จริงๆนะ ตัวนี้ทั้งเติมทั้งเก็บทั้งดอง มาเป็นเดือน เพื่อนไม่ให้เลย 4,000 บี้แล้วอะ เพื่อนไม่ให้เลยอะ ให้มาชิ้นเดียวอะสุดยอดเลย อย่างคนอื่นเปิดได้เยอะนะแต่ว่า ไอ้ความที่คนเปิดได้เยอะคนที่เปิดไม่ได้ก็เยอะนะครับ ผมก็เห็น น้องๆในกลุ่มผมนะ 7,000 บี้ ไม่ออกก็มีนะครับได้แค่จากการันตี 5,000 การันตี 3,000 ได้6ดาวเหมือนผมเลย แล้วก็ไปการันตีเลือกได้มา2ชิ้นโคตรสุดอะรอบนี้ผม ก็เรียบร้อยไปนะครับผมเกลือไป ก็เดี๋ยวเรามาต่อ EP 3นะครับผมขอเก็บบี้ก่อนอีก1,000บี้แล้วก็ กล่องการันตี 5,000 นะครับหวังว่า อีก 1,000 บี้เนี่ยจะออกระหว่างทางสักชิ้นแล้วก็ การันตี 5,000 ขอ8ดาวนะอะไรก็ได้ นะครับผม ก็คลิปนี้ผิดพลาดไปกันใดก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมมีคำหยาบอะไร พูดจางงงมึนๆยังไงก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ EP 3นะครับผมอันนี้ EP 2นะ EP แรกก็จะ กลับเลื่อนไปดูกันได้นะครับผมเพื่อนๆมีที่ตัว i นะด้านบนนะครับฝากเข้าไปดูด้วยนะครับผม ก็วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ